เอ้สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเช็คเกมที่ชื่อว่า Koira ครับผม นี่เป็นเกมแนวผจญภัยไขปริศนาครับ ที่ให้เราช่วยน้องหมาแล้วก็ออกไปผจญภัยในโลกด้วย ก็ตอนนี้มีเป็น demo อยู่ครับ แล้วก็เกมจะออกปีหน้าครับมกราวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเล่น demo เองก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มา ภาพน่ารักดี อันนี้คือเราให้ทำอะไร โอ้ตัวโน้ตสามตัว มีแอปเปิลด้วย โอ้ร้องเพลง spacebar ร้องเพลงได้ อ๋อ ขวามีอะไร โอ้ น้อง น้องติดกับดัก ช่วยไงอ่ะ เดี๋ยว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 ไปช่วยแป๊บ อ๋อ โอเค นี่คือเจอกันตรงนี้ โอ้ยอย่ากลัวไปน้อง โอ้ยอย่ากลัวอย่ากลัว ฮะ เฮ้ย ไปไหน โอ้ยอย่ากลัวไปอย่ากลัวไป อ๋อ กดต้องค่อยๆกด อ๋อ เป็นการคุยกันด้วยแบบเสียงเพลง ยังไงฉันร้องเหมือนนายแล้ว ยังไง ตืดตืดต้องค่อยๆเว้ย เฮ้ย หูตั้งเลย โอเคแล้วไม่เป็นไรนะ ไปไปด้วยกัน <laughs> นี่คือเราไปด้วยกันได้หรือยัง ไม่ ทำไมยังกลัวอยู่อะอยากกินแอปเปิลเหรอ ขาดไปหนึ่ง เอาตัวโน้ตเป็นหมาด้วยเพิ่งเห็น อ๋อหิวไม่ได้กลัวหิว โอ้แบบ <laughs> เมโลดี้กันยับเลย อื้อหือร้องเพลงจนแอปเปิลกลับมาได้ สุดยอด กินซะ อืม ตาวาวเลย โอ้ โอเค ไม่มีความมืดละ โอ้ จมูก <laughs> จมูกเป็นเรนเดียร์เลย <laughs> โอเค กดลูปได้ อันนี้คือเราจะตามมาด้วยปะ มาเว้ย โอเค ไป กดร้องเพลงตลอดเลย ไปกัน What ผม น้องพลังสุดยอด โอเค เหมือนน้องจะเป็นแบบตัวนำทางได้ เฮ้ย อ๋อ คือแค่น้องเดินไปมันก็แบบ ไอ้พวกหมอกดำก็หายเลย โอเค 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 อ้าว ไปไหน โอ้ วิ่งเร็วมาก เราวิ่ง speed เดียวด้วย แต่เรากด กดได้แค่ ดับเบิลยู เอส ดี กับ Space Bar นี่คืออะไร นั่งชิล เป็น music box ด้วยอ่ะ โอเค น่ารักดี แล้วไงต่อ อันนี้คือเหมือนกับว่ามันให้มาหยุดฟังได้แป๊บหนึ่ง นี่ป่ะ เนี่ยน้อง น้องไป ปึ้มปึ้ม เก่งมาก รูปรูป โอ้ นกฮูก ทำไมนกฮูกน่ากลัวแปลกๆตาเราแบบเหมือนเรากลัวด้วยมั้ยเนี่ย เฮ้ยไปไหนเนี่ยเร็วเกิน หาย เฮ้ย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ให้ไม้มา ทำไมต้นไม้มันพัง โยนมะ ปึ๊บ โอ้เลือกได้ด้วยเว้ย อ่าโอเคนี่น่าจะเป็นตัว control น้องเว้ย อ่ะไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะแบบว่าช่วยโยนให้แบบว่าอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า ตกใจหมด คือ อ๋อเล็งได้เพื่อให้มันพัง ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ วูบเออเนี่ยเหมือนจมูกน้องมันทำให้ไอ้นี่มันหายไปจริงโอ้นกฮูกนกฮูกนี่น่าจะเป็นแบบตัวร้ายปะเนี่ย วุงโอ้โอเค คือไอ้หมอกเงาดำอยู่ นี่กลับมาเป็นแบบเดิมละ โอเคโอเค น้องฉันชอบคอนเซ็ปต์อยู่นะมันแบบว่ามันค่อนข้างจะขาวดำซะส่วนใหญ่เลย หึอะไร มันเป็นการใช้ color scheme ที่แบบว่าค่อนข้างจะมินิมอลเหมือนกันนะ ฮะฮะอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยยัง ไอ้น้อง ทำไมเป็นอย่างนั้นเราเห็นแอปเปิลอย่างเดียวไม่ได้หรือไง เฮ้ยเป็นไรเปล่า โอ้เจ็บอืมกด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  เจ็บไหม โอ้หิวอีกแล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพาไปกิน เดี๋ยวไปหาอาหารให้แป๊บนึง อ๋อ น้องจมูกกลายเป็นรูดอฟเหมือนเดิมแล้ว คือหิวใช่ไหม นี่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 โอ้ไม่ไม่ไม่ ต้องเอาไปใช้ทำอะไรแน่เลย ต้องการสามตัวโน้ตโอเค นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โอเคเขาเก็บเมโลดี้ อ่าโอเคนี่เป็นเมโลดี้ที่เกี่ยวกับนก แล้วตัวโน้ตเป็นนกทั้งสามอันเลยขาดไปสอง นี่อีกหนึ่ง ไม่ชอบเป็นเปียโน โอเคขาดอีกหนึ่ง แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งหิว โหนอันนี้ทางต่อไป โอ้อยู่นั่น thank you ครบแล้ว แล้วก็ให้แอปเปิลปะ เห็นน่ารักดี <laughs> เห็นมันมีลูกตาเลย หิว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเมื่อกี้ อืมอันนี้คือช่วยกันประสานเสียง ไหนได้อะไร โอ้แอปเปิลสามลูกโอ้โหต้นแอปเปิลเลย กินเลยหนู ซัดโฮ บุฟเฟ่ต์ปะเนี่ย โอเค เอาแต่ยังหิวอีกเหรอ ต้องต้องเล็งใช่ไหม นี่ต้องเล็ง ปึ๊บ โอ้ ไปกิน นี่คือเรานี่คือกะจะกินหมดต้นเลยปะเนี่ย <laughs> เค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 แป๊บแป๊บ โอ้ยนี่ไงกลับมาแล้ว บุง กินไหมกินไหม เอาให้หมดเลยก็ได้อะ ไปน้องจัดเต็ม ไม่กินแล้วเหรอ อ๋อแต่เราเก็บ เอะเมื่อกี้เราหยิบเหมือนนึกว่าเราหยิบแอปเปิลขึ้นมา ไป เออมันหยิบได้จริงด้วย เนี่ยหยิบมาด้วย เอาไปกินไป หรือว่าหรือว่าเราเก็บไว้ก่อนได้ปะ งั้นน่าจะไปทางด้านขวาได้แล้วนะ ไปเลย วุง โอ้วิ่งได้แล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เพลงมันแบบ heartwarming มากเลยอะเพลงเปียโนตอนเนี้ย น่ารักดี เอาเฮ้ยไปไหน อย่ารีบอย่ารีบ อู้ โอ้มันมีเสาไฟด้วยนึกว่าจะแฟนตาซีจ๋าๆอันนั้นเหมือนเป็นแคมป์ปะ เราต้องไปที่นั่น นั่นคือบ้าน ได้เลย โอเค นี่คือจุดหมายของเกมนะ คิดว่า ผมไม่รู้ว่า demo เขาจะให้เยอะแค่ไหน โอ้โหไวโอลินเข้า ไปไปไปกัน ว้าว โอ้โห มีสไลด์ด้วย ว้าว โอ้โห เพลงดีมากเลย ขนลุกเลย อยู่ไหม อืม ว้าว ผม amaze เลยว่ะ ตอนแรกผมทำให้ตัวเองเป็นฟิลเตอร์ขาวดำเพราะนึกว่าเกมมันจะเป็นธีมแบบขาวดำสินี่มันไม่ถึงกับขาวดำขนาดนั้นนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นแคมป์ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น คือเหมือนมีถุงปุ๋ยเหรอเลยเนี่ย นี่ล้มปะไม่ล้ม ฮะ อะไรอะไรเป็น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 ไร ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้ เหมือนมีคนมายิงธนูเหรอ เฮ้ยโอ้ no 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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โห ตกยาวเลย โอ้โห หิมะเลย โอเค อยู่ดีกลายเป็นว่าตกลงมาตรงหิมะ ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเล่นเล่นเกมตามธีมอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้มีแต่เกมที่แบบว่าเกี่ยวกับหิมะ ใกล้หน้าหนาวเราอะ ว้าวว้าว นี่นี่ทางนี้คือบ้าน เหรอ ผมหาไม่ใช่หาหู เราก็มีหู น้องก็มีหู เฮ้ยทำไมเพลงมัน โอเค โอ้ เป็น tower <laughs> ลากขึ้นไปด้วย มันจะต้องมีหักมุมไหมเนี่ย โอ้เหมือนจะไม่มีหักมุมเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่ามีแบบหักมุมอะไรอย่างงี้ นั่นคือบ้าน นั่นคือนก ไหนนก อ๋อนก ผมว่านี่น่าจะเป็นแบบว่าเหมือนชิวๆอ่ะสบายๆ อ้อ กดได้ กดให้หานกเหรอ หารูปทรงนกใช่ไหม เมื่อกี้มันเพิ่งผ่านไปอ่ะ นี่ไง นั่นคือนก อ่า โอเค กด E กด E เพื่อ confirm รูปตัวเองนั่นไง อีกไหม บ้าน ผมว่าน่าจะเป็นอันเดิมอ่ะกิ่งไม้เหรอ นั่นไง เอาเลย ตัวเราเหรอ โหยากเลย นี่ไม่ใช่ อันนี้หมา นั่นนะนี่เราปะ เออ ใช่นี่ แอปเปิล นั่น อันนี้คือแบบว่าเหมือนแบบมา รับลมชมใจดูก้อนเมฆ <laughs> แล้วก็ลงมาปะอ่า โอเค เกมค่อนข้างจะเน้นดำดำขาวแดงเยอะเนอะ เย่ ไปกันต่อ หรือเปล่า เท่าที่ดูแล้วอะเกมจะเน้นแบบซ้ายขวาซะมากกว่านะ เข้าใจง่ายดี เดินจากซ้ายไปขวาซะส่วนใหญ่ จะมีแบบแวะขึ้นลงบ้างนิดหน่อย โอ้อีเหรอฮะ โอ้ snowball ปาใส่น้องได้ไหม โอ้ <laughs> เออน่ารักดี หยิบไปด้วยเผื่อ เอ๊ะหรือกิ่งไม้ดีวะ ไม่เอาไม่เอา ไม่โยน กิ่งไม้ดีกว่า หมวกใคร ให้ทำ snowman ใช่ไหม ฮะ ทำ snowman ที่ไหน อ๋อ เดี๋ยว Snowman What วางไว้ เอาหมวกไว้ตรงนี้ก่อน น้องอย่าพัก อ๋อ หรือว่ามันแค่ เอ้า ใส่ ใส่น้องได้ด้วย ไปไหน เอาหมวกมาดิ เฮ้ย อ่ะ นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไรวะ อันนี้คือหมวกเหมือนกันเหรอ อ๋อ ใส่หมวกได้หลายแบบ กิ่งไม้ เอ่อ หมวก แล้วก็กิ่งไม้อีกหนึ่งกิ่งอยู่ไหน นี่ แค่เนี้ยนะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ อ๋อ เดี๋ยว ลากได้ เพื่อให้ลูกมันใหญ่ เค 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 นี่คือฐาน นี่น่าจะไซส์ใหญ่สุดแล้วแหละ แล้วก็ ลูกหนึ่ง เพื่อเอามันมาวางบนนี้ อ่าฮะ เสร็จแล้วก็ โอ้ ไม่ใช่ มันต้อง มันต้องกี่รูอะ กี่ชั้นอะ แค่นี้พอปะ สามชั้น เดี๋ยวไปหากิ่งไม้มาก่อน อันนี้เราเอาจากนี้เราไปได้เหรอ โอ้โน กิ่ง เอ้า ก็ยัง ยังเป็นตัวแบบว่าเอามืออยู่ตรงตัวเว้ย No อืม หรือว่าเป็น snowman แบบว่าสองชั้นพอ ขาดอะไรวะ ขาดหน้า มันไม่มีอะไรแล้วป่ะ หรือว่าต้องเป็นหมวกของน้อง มานี่ ขอหมวกคืนได้ไหม <laughs> นี่นี่นี่ ต้องอันนี้แทนวะ อืม หา <laughs> ทำไมไม่ใช่อ่ะ โอ้ แครอท อย่ากินนะ อันนี้แหละ นี่คือจมูก snowman ปึ๊บ เย่ เรียบร้อย โอเค <laughs> ตอนแรกก็งงว่าอะไร แค่นี้ปะ ไปต่อ <laughs> อันนี้คือให้ตามมาใช่ไหม โอ้ my god กระตุย ไปไหน โอ้เสียงกระตุยเป็นแบบเสียงแบบ เฮ้ย ไปไหน โอ้ ต้นไม้แดง อันนี้น่าจะให้หากระต่ายใช่ไหม อยู่นี่ เฮ้ย กระต่ายเป็นเสียงแบบ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะแบบชามเหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะ เสียงแบบว่าเป็นกริ่งแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะ เอ้า หายไปไหน เฮ้ย น้อง วิ่งเร็วเกิน โอ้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  อ้าว หายจริง หาไม่เจอ อ๋อ อุมีคนนั่นคน ไอ้ยา ใครอะ เราไปไม่ได้ ปะเอาไปได้เว้ย นึกว่าเป็นไอ้เงาดำๆแล้วไปไม่ได้ วึบ น้อง เอาน้องไปไหน นก ฮะ ฮัลโหล โอ้อยู่นี่ อืม เป็นห่วง เฮ้ย ฮะ เล่นซ่อนหา โอเค ได้ได้ได้ มาเลยมาเลย แล้วจะหาเจอได้ยังไงวะเนี่ย ก็คือต้องวิ่งชนไปเรื่อยปะ น่าจะไม่ยากนะ เรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยวจะนับบ้าง โอเค แถวนี้ไหม โอ้โอ้แถวนี้แถวนี้ <laughs> เกม feel good ดิ โอเค ไปกันต่อไป เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เริ่มไม่ค่อยดี รอดูให้รีบจัง รอบนี้ไม่หิวเลยเว้ยสงสัยกินไปเยอะ จมูกแบบว่าไม่แดงเลยอะจมูกยังแบบส่องสว่าง เนี่ยทำไมมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มมีแบบเหมือนมีคนอยู่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอวะ มันน่าจะใกล้บ้านแล้วโอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าหนีหนีหนีเกิดอะไรขึ้น เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ เบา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 ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรโอ้จมูกหายเลย ไปไหวเว้ยไปไปกัน ค่อยๆค่อยๆเมื่อกี้เสียงอะไรวะ โอ้ ทางไปไม่ได้หรอ น้องช่วยขุด <laughs> ช่วยขุดหน่อย เราก็ขุดเองได้นะความจริง <laughs> เก่งมากเก่งมาก หิว ได้เลย มีแอปเปิลอยู่ลูกหนึ่งเห็นละ กินซะ เหมือนยังไม่พอวะ อู้พอไหม หิวอีก <laughs> กินเยอะจังเว้ยเออมันไม่มีแอปเปิลแล้วนะอ๋ออยู่ลูกหนึ่งอุ้ยเฮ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 ้ยมานี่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 โอ้ไม่มันคือตัวนั้น มือมันไม่ใช่คนนะเนี่ย โอ้โห มีหมาด้วย โอ้โห เอาไงอะ หลบดีเฮ้ย หนี มานี่เร็ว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  หิวอยู่อีก มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ต้องใช้ปะเนี่ย อ๋อ มันเป็นนักล่า เฮ้ย เฮ้ย What เอาโดนจับเฉย เอา เอาไปแล้ว หอ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ไม่ Thank you for playing demo โอเคอะ ก็โอเค เข้าใจดี ไม่ ไม่ได้แบบว่าให้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าให้เยอะเหมือนกันนะ ก็คือเราต้องพยายามไปช่วยน้องต่อนั่นเองนะเออเกมหนุกดี เกมหนุกดี เป็นเกมที่ไม่มีคำพูดเลย แต่ว่า สื่อได้ง่ายดี ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าตอนเกมออกจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่คือ Koira ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับ โอเค แค่นี้แหละเอาวิ่ง